สบายดี สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็พอดี <laughs> มาเปิดคลิปอยู่หนทาง <laughs>
กล่องเกลือมันเปื่อยๆ
ฝนตกมื้อนั้นเนาะ นะ ก็พอดีตอนนี้พวกเราสองคนกำลังสิพากันออกไปเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินอยู่ตลาด
บ่ได้มา บ่ออกตลาดตั้งแต่วันจันทร์
บ่ได้มาตลาด โอ้ หลายมื้อละ แต่
ตั้งแต่
ล่าสุดที่ไปก็คือวันอาทิตย์นั่นแหละ ก็หลังจากที่ไปมื้อนั้นก็พวกเราก็มากวด
กวดวันจันทร์
ติดโควิด แล้วก็เลยบ่ได้ออกไปไสเลย จนเท้ามาฮอดมื้อนี้นะ อาการก็ดีขึ้น ปกติแล้วแหละนะ ก็เลยพากันออกมาเลาะหาซื้อแนวอยู่แนวกินนะ ก็เกียมไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันพี่น้องว่ามื้อนี้เนี่ยพวกเฮาสิได้แม่นหยังไปกินเด้ เช้านี้เพิ่นสิเลี้ยงแม่นหยังเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ ยามแลงๆ สิก็คนหลายๆ นะพี่น้องนะ
อยากกินหยังหยิบเอาเลย มีอยู่ 30 บาท
เงินเหลืออยู่ 30 บาทเพิ่นว่า อยากกินหยังเอาเต็มที่ว่าซั่น มีอยู่ 30 บาท 30 บาทนี่ก็ โอ้ มีคุณค่าขนาดใดพี่น้อง ช่วงใกล้ๆ สิท้ายเดือนจังซี่นะ 5 บาท 10 บาทเนี่ยก็มีคุณค่าบ่ โอ้ ผัก ผัก ผัก
ผักกันเท่าไหร่เนาะ
นี่เขาเจ้าขายผักอยู่นี่
เอาไว้นี่ไปเหรอ ไม่ต้องกลับมาเอาอะ
น่าได้ก็ได้
ฮัลโหล โทรศัพท์อยู่กับหนู
ผักหนอไปซุปเปอร์บ่ ต้องมาก่อน
โอ้ ปันไดคม
มันอยู่ในกระเป๋าหนูเนี่ย
เอาเนี่ยเนาะ
5 กรัม 20 นะพี่
5 กรัม 20 5 กรัม 20 บาท 20 บาทก็ประมาณ
กี่กรัมแล้วคะ สี่นะคะ
15 16 พันนี่บ่ 20 บาทนะ ประมาณ 13 14 พันพี่น้อง อันนี้คันเทียบเป็นมัดอยู่บ้านเฮานี่สิขายเท่าใดเนาะ
โอ้ย ยำเคี่ยมนี่ก็สะเลย ระดับนี้เหมือนกันหั่นแหละ แถวแม่นยำเคี่ยมก็มัดปักใหญ่ๆ แล้วก็มัดละ 5,000 แต่ยำอื่น
อยู่บ้านเฮาคือจะแม่นมัด 5,000 สี่ห้า 20 อันนี้ 20,000 นี่แหละ
มาเยี่ยมบ้านเหรอคะ
โอ้สองแรงๆนะนี่คนหลายหลายพี่น้อง
ไปซื้อสินมุ้ยได้กัน
ฮะ
เอาสินมุ้ยได้กัน
ยากอ่ะ เนาะ
จ้องจะไปเห็นนั่งกิน
เมื่อยน้ำแนวอยู่แนวกินพี่น้องนะ
กลับมาค่อยเอาแม่ไป เอาไปไว้ตามบ้าน นี่อยากกินไก่สิ
อยากกินไก่บาทเนาะ อู้หนอ
โห
มีหน่อไม้นะพี่น้องเพิ่นขาย เรียบสองข้างทางที่พวกเขามาเนี่ยนะมันที่มีหนอมีหั่นมีนี่เต็มเลย เพิ่นขายเครื่องนะฮะ
นี่ปะ
โอเค
ไปล่ามปะ
ลำจ้ะ
นั่นเนี่ย
มีช่างอ่ะ
เอาหมูไปตากแดดติ้งไปล่าม เอาไปหาตรงนั้น
ซื้อดอกแค
จะว่า10 บาทอ่ะ
เอาหาก็พอ
อันนี้ใช่ไหมคะค่ะ
5 บาท
ไอ้คนมาแล้วนะ
ยัง
นี่คนมาก็เอาน้อง
จ้ะ ได้มาสองอย่างแล้วนะพี่น้องนะมีผักกาดกับดอกแค25 บาททั้งหมดอ่ะ ตลาดที่พวกเราสิไปก็อยู่พูนพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ช่วงนี้ต้องแห้ง อันน้องบ่ได้กินเงิน อ้อปลาแดก
ฟ้าก็มืดมาอึมครึมแล้วพี่น้อง
อ้อปลาแดกกินอ้อปลาแดก
จักฝนนี่ตกเขานะ
โดนโดนหน่อย
ยักษ์ ที่กี่เห็นเขาขายใบดอกแคเห็นนะ
แต่มันมีปลาแดกตอน
ปลาแดกตอน อยู่หันก็มีตี้
ไม่ได้
นี่ก็มันมีนะปลาแดกนะนี่นะ
อืม
<laughs> เวลาที่พวกเราพากันมาตลาดเนาะก็เป็นเวลาที่ หลายๆคนกำลังพากันเลิกเวียกเลิกงานพี่น้องเลย นะ เต็มเลย ที่เห็นอยู่นี่นะส่วนหลายก็คือที่เป็นแรงงาน ทางพม่านะทางเมียนมา หลายแห่งเขตที่พวกเราอยู่น่ะเนาะ น่าสิเป็นล้านพี่น้องตามเบิ่งนะ เพราะว่าหลายแฮงเขตสมุทรสาครเนาะ มีโรงงานมีหั่นมีนี่หลายหลายเนาะ นะ รถก็จังแม่นหลายคักพี่น้อง คือแบบอยู่ทางฝั่งพี่นะ คนหลายนะกำลังซื้อก็หลาย เฮ็ดหยังขายก็ได้เฮ็ดหยังขายก็ม่วนเนาะ เศรษฐกิจก็ เดินหน้าต่อไปพัฒนาต่อไปเรื่อยๆเนาะ มาแล้วก็มาเห็นเขาเจ้าขายหนอเนาะ จักมันหนอมันยังฮ้อง นี่ คือบ่เอาหนอนเพิ่นน่ะ
อันสามอันสาวเนี่ย
อันนั้นนะ
เบากัน
อันนั้นวันนี้แซ่บนี่
3 ต้น 20 3 ต้น 20จ้า อันนี้ 20 3 ต้น 50อันนี้ 3 ต้น 20 20จ้า20 3 ต้น 50ใช่
นาว คนก็หลายหลายนะพี่น้องไปมากอะ <laughs> ยากๆหน่อยหนึ่ง บรรยากาศจังซี่เนาะอยู่บ้านเฮานี่ บ่มีเห็นพี่น้องคนหลายๆจังซี่น่ะ คนหลายจนสิบ่สร้างไปบ่สร้างมาจังซี่น่ะบ่มีให้เห็นเนาะอยู่บ้านเฮา จะมาฟังพี่เนี่ยอู้ถก หลายคักหลายแน่คนนี่ ได้ผักได้หนอได้ดอกแคแล้วก็มาเลาะต่อเนาะอันนี้ก็ได้
อันนั้นสน
หนอเต็มแล้วพี่น้องไง
อันนั้นน้องก็จะไปแซมกัน
ฮะ
ไอ้ก็จะไปแซมกัน อันนี้ไปกินด้วนอันนี้ไปกินหึง
ตั้งแต่ คนขายหายพี่น้อง
วันไหนวะจะขัว สองอันพอเนาะ
สองก็ได้สามก็ดี ประกาศฮ่องเต้ เดี๋ยวขอพักไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแบบบ่สร้างไปเลย พอดี ออกจากตลาดมานะพี่น้องเนาะฝนก็ตกลงมาพอดี พอเขาก็เลยพากัน มาหลบฝนอยู่นี่ บอนป้ายรถเมล์ที่เขาเจ้าเฮ็ดไว้ให้ คนมาพักมาเช่านะ
หารถ
ก็เอาผมมาอยู่พี่น้อง ก็เอามาอันเดียว
มันลมนี่
มันลมแล้วเปียกเบิด
เป็นหน่อยเป็นหัว <laughs> หัวมัน
บรรยากาศตอนฝนตก ฝนเริ่มซาแล้วก็พากันออกเดินทางเนาะพี่น้องนะ
ยังเป็นสื่อผักหอมกับหมู
นี่
โอ๊ย
มือ โอ้มื้อนี้นี่มาตลาดเนี่ยลำบากขนาดพี่น้องเอ้ยมาบ่ถึกช่วง ข้างมัน มะม่วงเขาก็บ่เก็บซ้ำ
โอ๊ยตายเขาเจ้ามาผิด
มะม่วงเขาเจ้าก็พาตากฝนเลยพี่น้องเอ้ย
มา
เก็บบ่ทัน
ที่ไรถือมะม่วง
คนขายบ่อยู่แล้ว บ่กินเถอะ เปิดไหม
ไม่กินละ เดี๋ยวป้าไหวเงินเดือนออกอ่ะ
โอ้ยามใดออกอ่ะ
โอ้อีก5 มื้อ 6 มื้อ
มื้อนี้วันที่จ้ะ
วันที่ 19
19 20 มื้ออื่นอีก 6 มื้อ ກົດໃຈລໍ <laughs> ກົດກະປິວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອາຍໜ້າຕົວເອງສູ້ນະ.
ສູ້ຊີວິດຂະໜາດມາຕະຫຼາດມື້ນີ້ນະ ໂຊກບໍ່ຄ່ອຍດີປານໃດ ມາເຖິງຍາມຝົນຕົກ.
ມັນຕ້ອງຫ້ອງລະບາຍນີ້ຊະ.
ເອົາເປັນວ່າດຽວໄປຮອດຫ້ອງຄ່ອຍຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງເນາະວ່າພວກເຮົາໄດ້ມາຫຍັງໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນຊິມາຮອດຫ້ອງ ປຽກເບິດ ໜາວເບິດ ຄົນສວຍເບິດ. ບໍ່ແມ່ນຝົນຕົກຄວາມແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຕອນນີ້ກໍປຽກໝົດ.
ໂອ້ຍ ແມລງສາບມາໃຫ້ເຄື່ອງ.
ແນວຢູ່ແນວກິນຂອງພວກເຮົາກໍໄດ້ຫຼາຍອັນຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ເຄື່ອງຂອງທີ່ພວກເຮົາໄປເລາະຕະຫຼາດມື້ນີ້ໄດ້ກໍມີອັນນີ້ເນາະ ເຊົ້ານີ້ກໍພໍແຕ່ມາຮອດຫ້ອງເນາະ ທີ່ເກັບມ້ຽນກຽມທີ່ໃຊ້ຕູ້ເຢັນແລ້ວ. ອັນນີ້ເປັນເນື້ອໝູເນາະ ຊື້ມາປະມານ 100 ໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີຜັກກາດ
20 ບາດ.
ອັນນີ້ 20 ບາດ ກໍ
ນີ້ 5 ບາດ.
ແຄ່ 5 ບາດນີ້ ນ້ຳເຕັມໝົດເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວກໍໝາກຫຸ່ງນີ້
10 ບາດ.
10 ບາດ ຂາດບໍ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໜໍ່ໄມ້ນີ້
ໜໍ່ 20 ບາດ.
20 ບາດເພິ່ນວ່າ. ແລ້ວກໍມີມະເຂືອອີກ 10 ບາດ. ຜັກອັນນີ້
15 ບາດ.
15 ບາດ. ວ່າຄວາມຈຳດີເທີ.
ໜໍ່ສົ້ມ 20 ບາດ.
ໜໍ່ສົ້ມ 20 ບາດ.
ອັນນີ້ 10 ບາດ.
10 ບາດ.
ອັນນີ້ 5 ບາດ.
5 ບາດ.
ໝົດໄປ
ໝົດເນາະ. ກະທັງໝົດມື້ນີ້ທີ່ໃຊ້ເງິນໄປໄລ່ໄປກີ່
245.
245 ບາດນະ. ນ້ອງສາວນີ້ກໍປຽກເບິດ.
ມີເຄື່ອງວ່າ
ກະບ່າວດຳກໍຊິໄປອາບແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ປຽກໝົດແລ້ວ ຕອນນີ້ກໍແກ້ເຄື່ອງຢູ່ລ່ອນຈ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກຽມຊິໄປອາບແລ້ວ. <laughs> ຜົມນີ້ລຽບແຕ່ວ່າ ແຮງຜົມໜ້ອຍເນາະ. ຖືກຝົນມາແດ່ ຊອກບໍ່ເຫັນເລີຍ. ເບິ່ງສາວນີ້ຫົວຖືກໃຈຂະໜາດນະ.
ຜົມປຽກໝົດ.
EP ນີ້ກໍຂໍຕົວລາໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄວ້ພົບກັນໃໝ່ໃນ EP ຕໍ່ໄປນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້
ສະບາຍດີ ບາຍບາຍ.